สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับพี่น้องชาวราศีเมษค่ะ <laughs> ราศีป้าหมอแล้วนะคะ แล้วก็พี่น้องชาวเมษค่ะเนาะ พฤศจิกายนแล้วนะคะ พี่น้องค่ะจะสิ้นปีแล้วนะคะ วางแผนล่วงหน้า จัดการเรื่องต่างๆให้สำเร็จนะคะลุล่วงไปด้วยดีนะคะในเดือนพฤศจิกาเนาะเพราะว่าในเดือนพฤศจิกาก็เหมือนกับเดือนธันวานั่นแหละนะคะสองเดือนที่จะสิ้นปีเราจะต้องเคลียร์อะไร มากมายนะคะเช่นเรื่องของการงานทำให้เสร็จกิจการปิดย่งปิดยอดนะคะเรื่องของการเงิน มีพันธะอะไรนั้นส่วนใหญ่มันจะสิ้นปีทั้งนั้นเลยถูกไหมคะอันนี้ป้าหมอนะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง ลุยๆนะคะและก็จะต้องไม่ท้ออ่าและก็มีปัญหาก็จะต้องแก้ไปนะคะพี่น้องชาวเมษนะและก็การทำนายดวงโดย ดวงรายเดือนนั้นเนี่ยโดยรวมโดยกว้างของพี่น้องชาวเมษทั้งหมดอาจจะไม่ตรงกับท่านใดท่านหนึ่งอันนี้ต้องขออภัย เราจะต้องเอา เรื่องราวดีๆที่ไพ่เขาทักเนี่ยไปปรับใช้นะคะพี่น้องค่ะนะอืมเอาอย่างนี้พอแล้วก็เข้ามาแล้วป้าหมอขอกำลังใจพี่น้องชาวเมษหน่อยคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยนะคะพี่น้องจ๋า ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหญิงชราวัยห้าสิบอัพอัพ <laughs> ว่าอย่างนั้นค่ะเอาละในวันนี้ก็จะไพ่เรียบร้อยแล้วสิบใบนะคะสิบใบพอวันนี้นะคะแล้วก็สิบใบตอบโจทย์ในเดือนพฤศจิกายนมาดูกันค่ะไพ่ใบแรกนั้นก็จะขึ้นอ่ะขึ้นเลยใบแรกเลย Star The Devil เอาใบที่สองนะคะสิบถ้วยใบที่สามนะคะราชาเหรียญใบที่สี่นะคะห้าไม้เท้าใบที่ห้านะคะหกดาบใบที่ ใบที่ห้าใบที่หกก็จะเป็นอัศวินเหรียญใบที่เจ็ดก็จะเป็นสิบไม้เท้าใบที่แปดก็จะเป็น อ่าอัศวิน อัศวินไม้เท้านะคะและใบที่เก้า ก็จะเป็นราชินีเหรียญ ใบสุดท้ายก็จะเป็น The Hermit นะคะพี่น้องค่ะนะโดยรวมแล้วดู ดูว่าน่ากลัวบ้างไม่น่ากลัวบ้าง <laughs> ในเดือนพฤศจิกายนนะคะมาทำนายกันค่ะพี่น้องค่ะนะเป็นแนวทางไพ่ตัวตนขึ้นนี่อันนี้ต้องระมัดระวังละจ้าพี่น้องจ๋า The Devil ณขณะนี้พี่น้องชาวราศีเมษเนี่ยมีความหนึ่งวิตกกังวลสองมีความตึงเครียดในเรื่องของภาระ นะคะผูกพัน อ่า และก็มีความคิดที่จะลงทุนอะไรที่มีเสี่ยงๆอย่างนี้ไม่ได้เลยนะคะพี่น้องคะนะ ต้องมีข้อมูล ลงทุนลงหุ้นณขณะนี้เราจะเกิดความโลภลุ่มหลงลุ่มหลงมัวเมาเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนัน อย่างนี้ระวังให้ดีนะคะเพราะว่าขึ้นไพ่ตัวตน มันไม่โอเคทั้งสิ้นค่ะพี่น้องคะนะหาเงินที่แบบง่ายๆไม่เหนื่อยมันก็คงคงไม่ตอบโจทย์ช่วงนี้นะคะพี่น้องชาวราศีเมษนะสำหรับ The Devil อ่ะระมัดระวังค่ะเป็นพิเศษเลยค่ะพี่น้องค่ะ จ้าต่อไปแวดล้อมใบที่สองนี่ก็คือสิบถ้วย สำหรับสิบถ้วยนั้นในส่วนของบริวาร ในแวดล้อมณขณะนี้จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องชาวเมษก็ไม่ได้แย่ยังมีบริวารทั้งครอบครัวทั้งเครือญาติทั้งญาติสนิทมิตรเพื่อนฝูง ก็ยังเข้าข้างหรือช่วยเหลือพี่น้องชาวราศีเมษเป็นอย่างดีนะคะรวมถึง คนรักถ้ามี คนในครอบครัวทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวเมษเนี่ยขึ้นเดวิลคนเดียวก็คือ เกิดความโลภอ่ะคนเดียวคำว่าโลภเนี่ยก็คือหมายความว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้มีเงินเข้ามาให้พอใช้ใช้นุ่งใช้หนี้ใช้จ่ายนี่แล้วก็วิตกกังวลเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของบริวารนะคะไม่มีปัญหาอะไรนะคะณขณะนี้ และใบที่สามชาวเมษคิดแบบไหนเห็นไหมคิดเรื่องเงินไงคะ อยากมีเงินเข้ามาเนี่ยอยากมีนายทุนอะ <laughs> อยากมีเครดิตกับเขาอะนะคะอยากลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่มีเงินนะว่าอย่างนั้นและอยากหาเงินอะจากการเสี่ยงอะ และหาเงินจากการกู้ยืมเนี่ยอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่วางแผนไม่มีข้อมูลดีๆเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้ค่ะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะคะพี่น้องชาวเมษนะคะแต่ขึ้นราชาเหรียญนั้นเรื่องการเงินนะคิดว่ายังคงมีเครดิตอยู่สำหรับพี่น้องชาวเมษนะคะค่ะ และที่ผ่านมาขึ้นห้าไม้เท้ายุ่งอีรุงตุงนางเรื่องของการงานเรื่องของระบบงานและมีการว่าบางท่านอาจจะออกจากงานโดนออกจากงานพักงานหยุดงาน แล้วก็ขัดแย้งกันในระบบงานในกิจการ สำหรับที่ผ่านมานะคะพี่น้องชาวเมษก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือยุ่งงานมากมายงานเยอะทำอยู่คนเดียวนะรับผิดชอบและคนอื่นนั้นไม่ทำงานนะว่าอย่างนั้นนะคะ และก็ไม่สบายคือหก ดาบ มีความรู้สึกว่ามีปัญหาอุปสรรคและก็ต้องแก้ปัญหาแล้วก็ต้องเดินทางบ่อยๆ และก็ตัวเองก็ไม่สบายต้องไปหาหมอหามดหาหมอ อย่างนี้ได้ด้วยนะคะนั่นคือที่ผ่านมานะ และก็ใบที่หกนั้นก็คือสำคัญนะขึ้นอัศวินเหรียญก็ถือว่าโชคดีในเรื่องการเงินนะ ก็คือมีเงินเข้ามาละค่ะมีเครดิตได้ด้วยนะคะแต่ว่าเสียเงินนะคะพี่น้องขานะเสียเงินในเรื่องรถรา นะเสียเงินในเรื่องของรถรา อ่าเราต้องเปลี่ยนรถหรือเราต้องซ่อมรถหรือเสียค่าประกันรถนี่เดือนพฤศจิกายนในเรื่องรถเรื่องราถ้ามีระวังนะคะพี่น้องคะแต่มีเม็ดเงินเข้ามาแน่นอนเรื่องเงินนะไม่ต้องกังวลค่ะ ส่วนเรื่องการงาน ขึ้นสิบ สิบไม้เท้าเป็นไงคะยังแบกอยู่ยังต้องทำงานยังต้องสู้เว้ยคือพี่น้องชาวราศีเมษนะมันหนักนะแล้วก็มันเป็นดวงเดียวกับดวงเมืองด้วย นะคะแล้วรู้อยู่ใช่ไหมคะว่าดวงเมืองณขณะนี้มันเป็นแบบไหนนะ พี่น้องชาวเมษก็เป็นแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นเราอย่าให้ เหมือนดวงเมือง พี่น้องชาวเมษที่รัก นะ เขาบอกว่าใครที่เกิดชาวเมษแต่ดวงเหมือนกับดวงเมืองแต่ดวงเมืองกำลังยุ่งวุ่นวายชาวเมษก็จะวุ่นวายด้วยเราจะไม่ให้เหมือนกับดวงเมือง พี่น้องชาวเมษป้าหมอขอร้องต้องเราจะต้องสู้และเราจะต้องนิ่งให้ได้และเราจะต้องพาตัวเองให้รอดเราจะต้องไม่วุ่นวาย อะไรทั้งสิ้น เราต้องเป็นสมถะสมดุล และเราจะต้องชนะ นะคะ เอาอย่างนี้วันนี้มาเพื่อที่จะบอกชาวเมษว่า เราอย่าให้เหมือนคำทำนาย และเราจะต้องไม่เหมือนดวงเมืองเราจะเหมือนตอนที่ดวงเมืองดี <laughs> ดวงเมืองไม่ดีไม่เหมือน โอเคนะคะค่ะ และ ในใบที่แปดนั้นเป็นไพ่ครอบครัวว่าไง ครอบครัวนะคะก็ช่วยกันทำงานแล้วเราเองก็อาอาจจะต้องดูแลครอบครัวเดินทางไม่ได้อยู่กับที่ไปทำงานไปติดต่อเจรจาไปทำงานอ่าไประยะใกล้ๆอ่าติดต่อเรื่องโน้นเรื่องนี้นะกับครอบครัวเขาไม่ได้ไม่ค่อยได้อยู่ ว่าอย่างนั้นนะก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะในส่วนของครอบครัวนะคะพี่น้องชาวเมษค่ะ ส่วนใบที่เก้า นะขึ้นราชินีเหรียญราชินีเหรียญก็คือดูว่ามันน่าจะได้เงิน นะแต่ได้เงินแน่นะคะพี่น้องคะแต่มันก็ไม่พอเพียงเพราะฉะนั้นทำยังไงให้พอเพียงล่ะค่ะพี่น้องคะเนาะเราได้แค่ไหนเราก็ประหยัดอดออมเอานะคะ และพี่น้องชาวเมษนะมีดวงมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ก็คือเรื่องของการเงินน่ะว่าจะช็อตเงิน จะเอาไหวเอาอยู่ไหมเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็การันตีให้ว่าพี่น้องชาวเมษเอาไหวเอาอยู่ในเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องค่ะนะเพราะฉะนั้นในจิตใจนั้นเราต้องเข้มแข็งเอาไว้นะคะพี่น้องนะไม่มีใครทำอะไรพี่น้องชาวราศีเมษได้ และกระแสอะไรที่มันบีบบีบนะพี่น้องก็หลีกหลีกอย่าไปฟังอะไรมันมากมายนักนะเรื่องการบ้านการเมือง เพราะว่าเราบอกว่าเราเกิด นะดวงเดียวกับดวงเมือง เพราะฉะนั้นเราก็ขอบอกว่าเราเกิดดวงเดียวกับดวงเมือง ที่ดวงเมืองมันมีเรื่องดีๆอีกตั้งหลายเรื่องนะคะ พี่น้องชาวเมษค่ะ และสุดท้ายเห็นไหมคะ สรุปดีมากมายเลยก็คือ The Hermit พี่น้องชาวเมษจะต้องเป็นสมถะสมดุลเศรษฐกิจพอเพียง ต้องนิ่งๆสงบสยบความเคลื่อนไหวใครจะรบจะฆ่าจะฟันกันให้ตายไปข้างหนึ่งชาวเมษต้องนิ่งๆ เราก็บอกว่าณช่วงนี้ใครวุ่นวายใครถามว่าเกิดราศีอะไร เราก็ไปบอกว่าราศีมังกรก็ได้ไม่ใช่ราศีเมษ <laughs> จะเป็นการแก้เคล็ด <laughs> นะคะพี่น้องค่ะนะเราเป็นแบบนั้นกันอืมนะแล้วก็พี่น้องชาวเมษนะคะในเดือนพฤศจิกายนนั้นมีความรู้สึกว่าเราจะหาความรู้ใส่ตนเองเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพื่อที่เราจะได้ขยับขับเคลื่อนหรือมีความรู้ใส่ตนเองหรือมีเครดิตเพื่อที่จะต่อยอดทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ระมัดระวังก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะหนึ่งให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของความโลภนะเรื่องการลุ่มหลงมัวเมาทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงอันที่สองก็คือเรื่องสุขภาพนี่ก็ยังคงที่จะต้องน่าเป็นห่วงอยู่สำหรับพี่น้องชาวเมษนะคะส่วนเรื่องบริวารไม่มีใครทำอะไรเราได้ค่ะส่วนใหญ่แล้วพี่น้องชาวเมษจะทำตัวเอง <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีอีกตัวหนึ่งก็คือการเงินไม่ช็อตนะคะพี่น้องค่ะนะและก็ขออวยพรให้พี่น้องชาวเมษนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะและก็มีโชคมีลาภทวีคูณค่ะในเดือนพฤศจิกายนนี้สวัสดีค่ะ